ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal ค่ะ ใครกำลังมองหาบ้านที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆนะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้ เพราะว่า Hot Deal ในวันนี้เนี่ยลดกระหน่ำลดแรงจริงๆค่ะ ส่วนลดเงินสดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ในบ้านนี้แอร์ให้ไปอีก สาม เครื่อง ค่าโอนก็ไม่ต้องจ่าย แล้วก็พิเศษมากๆก็คือ ถ้าบอกโครงการว่าดูมาจากคลิปนี้ รับส่วนลดเพิ่มเติมไปอีก หนึ่งแสน บาท เอาใจกันสุดๆจริงๆ เพราะว่าที่นี่คือบ้านฟ้าปิยรมย์ เลค แกรนด์เด้ค่ะ นี่เลยพามาดูของจริงหลังนี้เลยค่ะ ชื่อว่าแบบบ้าน Lauren นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าตำแหน่งแปลงที่ดินเนี่ยดีมาก อยู่ในโซนด้านหน้าโครงการ แล้วก็อยู่ใกล้กับ lake ของโครงการ แล้วก็มีพื้นที่สวนสาธารณะด้วย โอ้โห คุณเอ้ย เข้ามาดูของจริงนะ คุณจะได้เห็นบรรยากาศทั้งหมด เห็นเพื่อนบ้าน นี่คือจุดดีที่สุดของการเลือกซื้อบ้านที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ แล้วก็แปลงนี้ค่ะ คุณดู นี่คือโรงรถค่ะ ลึกขนาดนี้เนี่ยจอดได้ สี่ คันอย่างแน่นอน แล้วก็ขนาดที่ดินค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ประมาณ แปดสิบหก ตารางวา ปูหญ้าจัดสวนปลูกต้นไม้เอาไว้ให้แบบนี้เลย แค่ข้างบ้านก็สวยแล้วอะในส่วนของตัวบ้านนะคะ ผนังจะมีส่วนของกระจกเป็นส่วนประกอบเยอะมาก แล้วก็มี bay window กระจกเข้ามุมแบบนี้ด้วย ทำให้ภายในบ้านนี้ยิ่งโปร่งสบายมากกว่านี้อีก มาไม่เชื่อเข้าไปดูกัน ด้านนี้เลยค่ะ นี่คือภายในบ้านแบบ Lauren นะคะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ยประมาณ สองร้อยหก ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันหลักๆที่ได้ไปก็คือ สี่ ห้องนอน แล้วก็ สี่ ห้องน้ำอ่ะ ดู layout ข้างล่างก่อนค่ะ ให้เป็น Open Space ใหญ่ๆเลย เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่รวมของสมาชิกในครอบครัว คุณอาจจะจัดโซนด้านหน้าไว้เป็น living นะคะ เข้ามาจากเฉลียงด้านหน้า ดูดิ บรรยากาศดีมากเลย ช่องรับแสง ทั้งหน้าต่างบานสไลด์ ทั้งบาน fix ข้างล่าง ครบถ้วน แล้วก็ด้านในต่อเนื่องกัน ตรงนี้ dining ค่ะ สายปาร์ตี้หรือว่าญาติเยอะไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าพื้นที่ต่อเนื่องกันแบบนี้ คุณสามารถ enjoy ร่วมกันได้ จากห้องทานอาหารยังสามารถเปิดออกมาที่สวนด้านข้างได้อีกน่ะ นี่ไง อันนี้ให้เป็นบานสวิงไว้นะคะ โอเค อ่ะ มาต่อพื้นที่การใช้สอยใช้งานในบ้านเนี่ยเขาวางไว้ต่อเนื่องนะคะ เตรียมไว้ให้ในส่วนของน้ำดีแล้วก็น้ำทิ้ง ที่คุณอาจจะทำแพนทรีเสริมขึ้นมาด้านหน้าตรงนี้ก่อน ที่จะเข้าห้องครัว ดูค่ะในห้องครัว กันบานสไลด์ไว้ให้แบบนี้ เพราะฉะนั้น cooking ทำอาหารได้เต็มที่เลย กลิ่นควันไม่เข้าไปรบกวนพื้นที่พักผ่อนด้านใน แล้วก็จากห้องครัวออกไปที่ลานซักล้างด้านหลัง นี่ โอ้โห คุณ มาค่ะ พื้นที่ชั้นล่างยังไม่หมด จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ นี่คือห้องน้ำที่ฟังก์ชันครบนะ แล้วก็จัดไว้สำหรับเป็นห้องน้ำของผู้สูงอายุด้วย ดูอุปกรณ์ต่างๆค่ะ มีทั้งที่นั่งอาบน้ำ มีราวจับแบบนี้ แล้วก็ตรงธรณีประตู อยากให้สังเกต เนี่ยไม่ต้องมีตัวกั้นน้ำค่ะ แต่ว่าเป็นทางระบายน้ำไว้ให้แบบนี้ เพราะฉะนั้นใช้รถเข็นวีลแชร์ก็สามารถเข็นเข้ามาได้เลย อยากให้ดูจังเลยอ่ะ มันมีประตู connect กับห้องนอนที่สี่ด้วย แต่เดี๋ยวค่อยดูกัน นี่ เพราะว่าอยู่ติดกับห้องนอนที่สี่ตรงนี้ คุณปู่คุณย่าอยู่ห้องนี้ได้อย่างสบาย นี่ไง เห็นไหมคะ connect กันได้ แล้วก็ตรงนี้สามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปได้เลย หรือว่าถ้าบ้านไหนไม่มีผู้สูงอายุนะคะ ห้องนี้คุณก็สามารถปรับเปลี่ยนตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณ ไปดูต่อ ไปดูต่อ มาค่ะ ชั้นสอง โอ้ชอบชานพักแบบนี้ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นเวลาเดินขึ้นลงเนี่ย มีความปลอดภัยมากขึ้น บนชั้นสองของบ้านแบบ Lauren นี่นะคะ ต้องบอกว่า สาม ห้องนอนที่อยู่ข้างบนนี้ มีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้อง แต่ที่เลิศที่สุดก็คือ Master Bedroom ค่ะ คุณดูความกว้างของ Master Bedroom หนึ่งปีกจากด้านหน้าไปจนถึงหลังบ้านเลยทีเดียว โอ้โห เพราะฉะนั้นการจัดฟังก์ชันเฟอร์นิเจอร์ชุดห้องนอนนะ สะดวกสบายมากๆ ระเบียงก็ย้ายใหญ่ ดูบานสไลด์กั้นนะคะ แล้วก็ราวกันตกเป็นกระจก temper หรูหราสวยงาม อ่ะ ยังไม่หมด เนี่ยถัดจากส่วนเตียงนอนของเรา บริเวณนี้คุณสามารถกั้นให้เป็น walk-in closet ได้เลยนะ ด้านหลังห้องน้ำส่วนตัวค่ะ นี่ค่ะ เป็นห้องน้ำใน master bedroom โอเคนะ มีเคาน์เตอร์ให้ อ่างล้างหน้า แล้วบริเวณนี้ก็เป็น shower เฮ้ยกระเบื้องเขาสวยนะ มี texture ดี มีชั้นวางของตรงนี้ด้วย แล้วก็หน้าต่างระบายอากาศอีก สอง บานเนี่ย ห้องนอนที่ สอง ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบ้านอื่นนะ ห้องนี้อาจจะเป็น master bedroom ได้ เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยเหมือนกันเลย แล้วก็ด้านนี้สามารถทำเป็น walk-in closet ได้เนี่ย บ้านฟ้าปิยรมย์ เลค แกรนด์เดเนี่ยนะคะ อยู่ในทำเลที่น่าสนใจค่ะ ลำลูกกาคลอง หก ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมีครบทุกด้านรอไว้อยู่แล้ว แล้วก็ในโครงการบ้านเนี่ยหลังใหญ่มากๆ ฟังก์ชันใช้สอยได้ครบ อยู่กันได้ถึง สาม generation แล้วก็ความคุ้มค่า ย้ำกันอีกทีนึงค่ะ โปรโมชั่น Hot Deal ก็คือส่วนลดเงินสดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ในบ้านมีแอร์ไว้ให้ สาม เครื่อง ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง แล้วก็พิเศษสุดๆ ถ้าบอกว่าดูมาจาก Home Buyer Hot Deal คุณจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมไปอีก หนึ่งแสน บาทยืยดีใจจังเลย แต่ว่าโปรโมชั่นนี้หมดเขตนะคะ ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เท่านั้น ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่โครงการค่ะ อย่างแบบบ้าน Lauren ที่เราไปดูกันนะคะ ราคาเริ่มต้น ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นแบบนี้คุณจ่ายจริงไม่ถึงอย่างแน่นอน แต่ว่าใครมาก่อนได้ก่อนได้ส่วนลดเยอะๆไปก่อน วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามบ้านฟ้าปิยรมย์ เลค แกรนด์เด สวัสดีค่ะ